สวัสดีครับ
ตอนนั้นจะได้เย่เย่เย่
โอเค วันนี้มาพบกับช่องน้องสกายนะครับ
ตอนจะได้เย่เย่
วันนี้น้องสกายจะมาทำอะไรครับ
วิวรถบัส ดื้อตัดเลนอนโหดา มีนอนโหดาดี
อ๋อ ที่เธอไม่นอนโคราชมีใช่ไหม โอเค วันนี้น้องสกายจะมารีวิวของเล่นนะครับ ที่ซื้อมาจากเทอร์มินอลโคราช โอเค แล้วเรามาแกะรถกันก่อนนะครับ แกะมาแล้ว เอากล่องออกก่อนครับ
มี เบิดตาดูได้
เปิดประตูได้ด้วยเหรอ ไหนขอดูหน่อยประตูตรงนี้เหรอ
เนี่ย
โอ้ นี่แหละครับ เปิดตรงนี้ไง
รถมีตอนหัว
นี่ไง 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 เปิดประตูตรงนี้ไง เปิดได้กี่อัน หนึ่งอัน สองอัน เวลาคนขึ้นใช่ไหม คนขึ้นก็เปิดปิดประตูใช่ไหม สามประตู โอ้โห เปิดได้สามประตูเลย ไหนมันเลี้ยวได้ไหม เขาบอกว่ามันตรงนี้มันเลี้ยวได้ ไหนดูสิ นี่ไง โอ้โห รถบัส
รถบัสยาว
รถบัสยาว รถบัสไฟฟ้ายาวใช่ไหม แล้วมันคนขับอยู่ตรงไหนอะ
คนขับอยู่ข้างหน้า
โอ้คนขับอยู่ตรงนี้เหรอ กดตรงนี้นะครับ จะมีเสียงด้วย 11A โอ้วิ่งแล้วมันวิ่งแล้ว เอาบล็อกไม้เข้าไปทำไมอ่ะ <laughs> เอาบล็อกไม้แทนคนใช่ไหม โอ้ยรถสวยจังเลยอ่ะ คันอย่างยาวเลยน้องสกาย นี่คนขับอยู่ตรงนี้ด้วยเนี่ย เนี่ยมีคนขับด้วย เนี่ยคนขับเห็นไหม มันไขลานได้ไหมอ่ะ ไขลานได้ไหม
ไข่ดันได้ ขึ้น ปามหับไม่ได้
เหรอ ชอบมากไหมครับรถคันนี้ ชอบมาก เอา ถูกใจเลย โอเคสำหรับวันนี้น้องสกายก็มารีวิวของเล่นอะไรเอ่ย รถบัส
รถบัสหรือตัดแต่นอน
โอเคสำหรับวันนี้น้องสกายก็ไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย
พาไป
บาย